สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดให้กับชาวพฤษภช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ Page of Pentacles Death Five of Cups Nine Seven of Cups และ Nine of Wands นะคะ เอาละสำหรับชาวพฤษภเนาะ คุณอาจจะมีแบบความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ มันได้จบลงไปนะคะ หรือว่าไม่ได้คุยกันนะคะ กับใครบางคนนั่นเอง คุณมีความรู้สึกว่า คุณคิดถึงเขานะ คุณคิดถึงแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันภาพความทรงจำในอดีตเก่าๆอ่ะมันยังตามหลอกหลอนอยู่นั่นเองนะคะ คุณอาจจะมีการฝันถึงเขาด้วยนะคะ แต่ว่า ในความคิดคำนึงของคุณเนี่ยนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า มันมีเรื่องราวของความขัดแย้งนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นด้วยว่า เขาไม่ให้ความสำคัญกับเรา นะคะ เราก็เลยเป็นการสร้างกำแพงให้กับตัวเองนะคะ มีการแบบ สร้างกำแพงหรือว่าเราอาจจะเปิดใจนะคะ เปิดให้มีแบบทางเลือกตัวเลือกเข้ามา เพราะว่าเราไม่อยากจะ คอยนั่งเป็นของตายของใครอะไรแบบนั้นนะคะ คุณค่อนข้างจะพิจารณาในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้น นั่นก็คือคุณกลับไปนั่งพิจารณานะคะ ไตร่ตรอง นะ ทบทวนนะว่า ความรักครั้งนี้เนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างนะคะ ให้ความสุขไหม หรือว่าให้สิ่งที่มัน เป็น ความสำเร็จอะไรขึ้นมาหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนั่นเอง ซึ่งคุณคิดว่าต่อไปนี้ถ้าคุณจะเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณจะต้องคิดให้มากขึ้น พิจารณาให้มากขึ้นถึงสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ นี่ก็คือใน energy ของพฤษภ ต่อไปเราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างนะคะ ว่าเขามี energy เป็นอย่างไรบ้าง ตัวตนของคนนั้นชาวพฤษภนะคะ Three of Cups Nine of Cups Five of Swords Nine of Cups และ The Emperor นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ราศีเมษ คือในตัวตนของเขาตอนนี้มันเขาค่อนข้างโอเคนะคะ เขาอาจจะแบบว่า มีความสุขอยู่กับเรื่องราวสังคมครอบครัวหรืออะไรแบบนั้นนะคะ เขาก็คือ พยายามทำให้ตัวเองมีความสุขเนาะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของอะไรล่ะ การงานของเขานะคะ ที่เขาจะต้องไปโฟกัสอะไรแบบนั้นเนาะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะกลับเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ มันติดในเรื่องของ ความรู้สึกที่มันเคยมีปมประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งกันนั่นเองนะคะเขามีความรู้สึกว่าบางทีมันยากที่จะเยียวยา เพราะว่า ก่อนจะไปมันก็อาจจะมี ความขัดแย้งที่แบบ เหมือนกับมีอีโก้นะคะมีคนมีอีโก้แล้วก็ไม่ยอมกันอะไรแบบนั้นนะคะ และอีกคนหนึ่งก็หันหลังจากไปเนาะความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของ มีคนอื่นไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยเขา ในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะเขาก็ยอมรับว่าคุณน่ะคือความสุขของเขาเหมือนกัน แต่ว่า ตัวเขาเองก็มีอีโก้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้เขาในการที่จะเดินกลับมาหรืออะไรบางเนี้ย บางครั้งเขาก็คิดถึงว่าความมีอีโก้ของตัวเองน่ะนะคะ ทำให้เขาแบบคิดมากเหมือนกันว่าจะกลับเข้ามาดีไหม แต่ว่าความสุขที่เขาเคยได้รับจากคุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างมากเนาะเขาอาจจะตัดสินใจบางอย่างอยู่เหมือนกัน ที่ถ้าเขาเข้ามาก็คือเข้ามาแบบไม่ทัน คุณไม่ทันได้ตั้งตัวได้เลยทีเดียว เอาละนี่ก็คือนะคะ Energy ต่อไปเราไปดูสถานการณ์พลังงานนะคะของ แนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะไพ่เดทเนาะขึ้นมานะคะ คุณอาจจะได้ เคยจบความสัมพันธ์กับใครลงไปนะ หรือว่ามัน มีแนวโน้มที่อาจจะจบลงไปได้ หรือว่าเป็นการแบบเหมือนหายสาบสูญไปนะคะ หรือว่าไม่ได้พูดคุยนะคะ จู่ๆก็นิ่งเงียบหาย อย่างที่เราไม่ได้คาดคิดนั่นเองนะคะ ใครคนหนึ่งซึ่ง เราก็รอคอยเขาอยู่นะ การที่เขาหายนิ่งเงียบเนี่ย เราก็จริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรด้วยหรือเราก็ไม่รู้จะไปตามเขาที่ไหนหรือว่าแบบว่ามันไม่มีช่องทางนะคะในการที่จะส่งข่าวคราวอะไรหรือถ้ามีเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่มันไม่มีการตอบกลับไม่ตอบสนองอะไรแบบนั้นนะคะเราก็เลยอยู่ในช่วงแบบเหมือนมีเวลาแห่งการรอคอยแต่ในที่สุดเราก็อาจจะต้องยอมรับว่าโอเคความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องจบลงไปนะคะคุณก็มีความรู้สึกว่าถ้าจบลงไปแล้วเริ่มต้นใหม่ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะแต่ถ้าเริ่มต้นใหม่แล้วมันไม่ดีเราก็ไม่อยากกลับไปเสียใจอีกนะคะถึงแม้ว่า ครั้งหนึ่งเราจะเคยมีความรู้สึกว่า เราเป็นโลกของเขาเขาเป็นโลกของเราอะไรแบบนั้นนะคะคือรักกันมากๆแล้วก็ เขาอาจจะแบบเคยที่จะชื่นชมหรือว่า <coughs> ค่อนข้างจะเครซี่คุณนะคะ มากๆเลยทีเดียวนะ ด้วยความรู้สึกตรงนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกว่ากลายเป็น Page of Swords นะคะเหมือนกับแบบ เราก็เลยยังตามสืบส่องเรื่องราวของเขาอยู่นะคะหรือว่าก็ยังอดที่จะอยากรู้อยากเห็นในเรื่องราวของเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นยังไงทำไมเขาเงียบหายแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะในระหว่างที่ช่วงของการ รอคอยอะไรเงี้ยบางทีก็ คุณอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากเขานะคะ หรือได้รับการติดต่อมาอย่างไม่ทันตั้งตัวได้เหมือนกัน แต่มันก็แบบเหมือนเป็นการที่แบบเหมือนทักทายเข้ามานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน เพราะว่า อาจจะทักทายเข้ามาพอพูดกันได้เพียง เล็กน้อยนะคะ มันก็มีเรื่องราวที่ทำให้ต้องกลับไปสู่ประเด็นต่างๆ แห่งความขัดแย้งอีกนะคะอาจจะความขัดแย้งนี้เนาะอาจจะเป็นเรื่องราวเล็กนิดเดียว แล้วก็มันบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรแบบนั้น แล้วก็อาจจะดึงคนนู้นคนนี้เข้ามานะคะ เป็นประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนั่นเอง คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าค่อนข้างเบื่อ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะกับความสัมพันธ์คุณก็เลยเซต สร้าง boundary สร้างกำแพงให้กับตัวเองขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่า ถ้าจะกลับมาเนี่ยก็ขอให้แบบกลับมา เริ่มต้นกันในทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่ามีการแบบ ยังคงมีความทะเลาะเบาะแว้งหรือคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องราวของความหึงหวงต่างๆ นานานั่นเอง นะคะ ส่วนตัวของเขาน่ะจริงๆแล้วเขาผูกพันกับคุณมากนะคะ7เหรียญเนี่ยนะคะมีความผูกพันนะแล้วเขามีความรู้สึกเหมือนเขาอะ ก็ได้ลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้มาเยอะนะคะก็อาจจะผูกพันกันมานานอะไรแบบนั้นนะคะแล้วเขาก็มีการเหมือน ในฝ่ายในมุมมองของเขาเองเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาจะได้รับอะไรตอบแทนจากความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่านะคะ ตัวคุณเองไม่ใช่ว่าไม่เครียดไม่คิดมากอะไรนะคะ คุณก็ค่อนข้างคิดมากกับความสัมพันธ์เหมือนกัน ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามที่จะ ปล่อยวางก็ตามนะคะ แต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาที่คุณจะคิดถึงเขา นะคะโดยเฉพาะในช่วงอาจจะเป็นช่วงกลางคืนที่คุณอาจจะนอนไม่หลับเพราะคิดถึงเขาได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนกับคุณ จริงๆแล้วมันก็ก้ำกึ่งว่าคุณก็ยังอยากเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะแต่คุณก็รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนหรือหาคำตอบอะไรที่มันชัดเจนไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่แบบ เบื่อกับการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องมานั่งคอยหึงหวงนะคะกับการที่อีกคนจะต้องมีตัวช้อยตัวเลือกอะไรแบบนั้นนั่นเอง นี่ก็คือในเรื่องราวของชาวพฤษภต่อไปนะคะ เราจะไปดูว่า ข้อความในใจของเขาคนนั้นเป็นอย่างไร เราลองไปดูนะคะว่าเขาคิดอย่างไรกับพฤษภ I just don't want to be a loser in front of you เขามีความรู้สึกว่าไม่ต้องการเป็นผู้แพ้นะคะ หรือผู้สูญเสียต่อหน้าคุณนะ บางครั้งก็คือเหมือนกับมีอีโก้นะ ไม่ได้อยากจะ คือเหมือนไม่อยากเป็นผู้แพ้ในความสัมพันธ์นั่นเอง I pretend not to care but actually I miss you like crazy อันนี้ก็เหมือนกับเขาแกล้งทำเป็นไม่แคร์นะ ถ้าคุณเห็นเขาเฉยนิ่งมีอีโก้จัดอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาแบบเหมือนไม่ no สน no care อะไรแบบนั้น I have a hard time being available แต่เขาก็มีช่วงเวลาของความยากลำบากเนาะหรือว่ามี ความเสียใจอยู่เช่นกันนั่นเอง I will make things right between us one day เขาก็อยากทำให้เรื่องราวของเรามันดีขึ้นนะคะ หรือว่าถูกต้องขึ้นในสักวันหนึ่งเหมือนกัน และ I think about contacting you every single day ในช่วงของความนิ่งเงียบอะไรต่างๆ คุณอาจจะไม่ได้รับข่าวคราว หรือว่าไม่ได้ยินได้ฟังอะไรเนี่ย จริงๆแล้วนะคะ เขาต้องการที่จะติดต่อกับคุณในทุกวันนะ แต่มันอาจจะไม่มีโอกาสหรือว่า อาจจะเป็นด้วยความอีโก้นะคะ ของเขานั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขาว่ามีหรือเปล่า ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคืออะไร I wish I had treated you better เขาหวังว่าเขาอยากที่จะดูแลคุณให้ดีขึ้นนะคะ ปฏิบัติต่อคุณให้ดีขึ้น เพราะที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าเขาดูแลคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ You and I were too young คุณและเขาอาจจะแบบยังเด็กเกินไป หรือว่ายังมีวุฒิภาวะไม่พอนั่นเอง I'm so attracted to you นะคะ คุณและเขานี่มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันพอสมควรเลยทีเดียว I wish I could take back my words คำบางคำนะคะ เขาอยากจะแบบเหมือน ถอนคำพูดนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาพูดอะไรที่มันไม่ค่อยดีกับคุณ แล้วเขารู้สึกเสียใจกับคำนั้นนั่นเอง It was my fault but I blame you ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ เขารู้ว่ามันเป็นความผิดของเขานะ แต่บางทีเขาก็แบบเหมือน โทษคุณหรือว่าตำหนิคุณว่าเป็นความผิดของคุณอะไรแบบนั้นนั่นเอง เอาละทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าเส้นทางแห่งความรักของชาวพฤษภเป็นอย่างไร เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้นะคะ Divine Masculine Try not to act Better Hide และ Reclaim Space นะคะ มีการขอพื้นที่ส่วนตัว มีความรู้สึกว่า ต้องการหลบซ่อนตัวอยู่นะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอะไรแบบนั้น ไม่อยากให้มีปัญหาประเด็นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ ไม่ take action ใดๆ หรือไม่แสดงความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลานี้ที่แบบมันต้องผ่านเส้นทางนี้ไปก่อนนะคะ พลังงานเพศชายนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพล หรือว่าเป็นพลังงานที่ต้องการ พื้นที่นะคะ ส่วนตัวนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับพฤษภนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Unconditional love past life นะคะ past life relationship และ freedom นะคะ มันเป็นลักษณะที่แบบ มันจำเป็นที่จะต้อง ปรับความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้เป็นแบบ unconditional love นะคะ คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะรักโดยที่แบบ ไม่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไร ฐานะนะคะรูปร่างหน้าตาหรืออะไรคือรักด้วย จิตใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงนั่นเอง นะคะที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าสองคนเคยมีเรื่องราวในอดีตร่วมกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวในอดีตชาตินะคะที่เคยมีมาที่ความผูกพันแต่มันเหมือนจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไป นะคะ อาจจะด้วยมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะ มันยังไม่ใช่เวลาที่จะ ลงเอยหรือว่าครอบครองในช่วงนี้นั่นเองนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไปก่อนอะไรแบบนั้น ต่อไปเราจะไปดูนะคะว่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับพฤษภ Let your friends help you separation และ very soon คือบางทีเนี่ยนะคะมันก็ต้องยอมรับว่าต้องเป็นช่วงของการ ห่างเหินแยกย้ายนะคะลาจากอะไรแบบนั้นนะคะหรือว่ายุติความสัมพันธ์ก็ตาม นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าเกิดว่ามีคนที่คอยช่วยประสานนะคะ คนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็อาจจะลองให้เขาช่วยพูดช่วยประสานให้ดูอาจจะเป็นประโยชน์นะคะหรือว่าทำให้คนสองคนนะคะกลับมาคืนดีกันได้นะ ทีนี้เนี่ยด้วยไพ่ very soon นะคะเขาบอกว่า ตัดสินใจให้ชัดเจนว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรนะคะ clearly decide what you want so that it comes to you now ลองถามหัวใจตัวเองดูให้แน่ใจนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรนะคะแล้วเราลองอธิษฐานดูคุณอาจจะได้รับพรนะคะแล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณอธิษฐานในเร็วๆนี้นั่นเองต่อไปนะคะเราจะไปดู ข้อคิดที่จะให้กับ พฤษภนะคะว่า มีข้อคิดอะไรในครั้งนี้ Stop caring what are the things คุณอาจจะต้อง ไม่แคร์กับคำพูดหรือว่า ความคิด ของคนอื่นมากจนเกินไปนะคะที่มามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ นะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะมีปัญหาเรื้อรังต่อไปนั่นเองเอาล่ะนี่ก็คือในเรื่องราวของพฤษภนะคะอย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์และคอมเมนต์คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเข้ามาได้นะคะที่ลิงก์ด้านล่าง ฝากช่อง Nillaya The Law of Attraction นะคะกฎแรงดึงดูดนะคะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตคุณนะคะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดายนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ